สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ครีเอเตอร์หลายคนอยากรู้มากๆเลย นั่นก็คือ เราจะเปลี่ยน passion ที่เรามีบนโลกออนไลน์เนี่ยให้กลายเป็นเงินจริง ๆ ที่จับต้องได้กันได้อย่างไง เชื่อว่าครีเอเตอร์หลาย ๆ คนต้องเคยถามคำถามนี้กับตัวเองแน่ ๆ ว่า เราจะเปลี่ยนยอดคลิกยอดวิวเนี่ยให้มันกลายเป็นเงินสดได้ยังไงใช่ไหมครับ คือหลายคนเลยนะ ที่เริ่มต้นจากการสร้างคอนเทนต์ดีๆ เจ๋ง ๆ แต่พอจะให้มันทำเงินแบบยั่งยืนขึ้นมาเนี่ย โอ้โห อันนี้เป็นอีกเรื่องเลย คือเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเลือกทาง A หรือ B แล้วจบนะครับ แต่มันเหมือนการเดินทางเลยล่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันว่า เส้นทางนี้มันมีอยู่ 4 เลเวลสำคัญสำคัญที่จะพาครีเอเตอร์ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป จากการมีรายได้นิดๆหน่อยๆ จนกลายเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองได้เลย เอาล่ะครับ ก่อนจะไปพูดเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย เราต้องมาเริ่มกันที่จุดแรกสุดก่อนเลย หรือที่เรียกว่า The Spark จุดประกายไอเดียที่จะเปลี่ยน passion ให้กลายเป็นกำไรให้ได้ แต่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้นนะ หัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือคอนเทนต์ต้องดี ต้องมีคุณภาพ แล้วก็ต้องมีกลุ่มผู้ชมที่ค่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆ ก่อนครับ อันนี้คือพื้นฐานที่ขาดไม่ได้เลย โอเคครับ งั้นเรามาลุยกันที่เลเวลแรกกันเลย ซึ่งเป็นวิธีที่เรียกได้ว่าคลาสสิกสุดๆ แล้วก็เจอบ่อยที่สุดบนเส้นทางของครีเอเตอร์เลย นั่นก็คือ การขายพื้นที่โฆษณานั่นเอง แล้วโฆษณาที่ว่านี่คืออะไร มันก็คือพวก Display Ads หรือโฆษณาแบบภาพที่เราเห็นกันจนชินตาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบนเนอร์ต่างๆ หรือวิดีโอที่แปะอยู่ตามเว็บนั่นแหละ แล้วครีเอเตอร์จะได้เงินยังไง ก็มี 2 แบบหลักๆ ครับ คือได้เงินเมื่อมีคนเห็นโฆษณาเยอะๆ ที่เขาเรียกว่า CPM หรือไม่ก็ได้เงินเมื่อมีคนกดคลิกโฆษณา หรือที่เรียกว่า CPC ทีเนี้ยพอจะขายโฆษณาเนี่ยมันก็มีทางเลือกใหญ่อยู่ 2 ทางให้เราคิดครับ มันคือการต้องเลือกระหว่างการควบคุมกับความสะดวกสบายเลยล่ะ ทางแรกคือ direct ads คือเราไปดีลกับแบรนด์โดยตรงเลย อันเนี้ยดีตรงที่เราคุมได้ทุกอย่าง แต่ก็จะเหนื่อยหน่อย ส่วนอีกทางก็คือใช้ ad networks อย่างพวก Google AdSense ซึ่งง่ายมากสบายกว่าเยอะเพราะมีแพลตฟอร์มจัดการให้หมด แต่ข้อเสียก็คือเราก็จะเลือกหรือควบคุมโฆษณาที่จะมาขึ้นได้น้อยลงไป เอาล่ะ ประเด็นสำคัญของ Ad Networks มันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ คือข้อดีของมันเนี่ยชัดเจนมาก มันตั้งค่าง่าย เป็นเหมือน passive income เลย ยิ่งคนเข้าเยอะเงินก็ยิ่งมา แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นข้อเสียที่ต้องคิดหนักเลยด้วย อย่างแรกคือต้องมีคนเข้าเว็บเยอะมากๆมากๆจริง ๆ ถึงจะเห็นเงินเป็นก่อเป็นกำ 2 คือพวก ad blocker ก็มาลดรายได้เราไปอีก แล้วที่สำคัญ โฆษณาพวกนี้บางทีมันก็น่ารำคาญสำหรับคนดูใช่ไหมครับ นี่แหละครับ เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมครีเอเตอร์ส่วนใหญ่ถึงต้องมองหาเลเวลต่อไป โอเค Level Up ครับ เราไปต่อกันที่ด่านที่ 2 กันเลย ด่านนี้เป็นด่านที่ครีเอเตอร์จะเริ่มทำเงินได้มากขึ้น จากการแนะนำสินค้าที่ตัวเองชอบ หรือที่ตัวเองใช้อยู่จริง 17,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ฟังไม่ผิดครับ นี่คือตัวเลขประเมินมูลค่าของตลาด Affiliate Marketing ทั่วโลก คือมันเป็นตัวเลขที่บอกเราได้เลยว่าโอกาสในตลาดนี้มันมหาศาลขนาดไหน แล้ว Affiliate Marketing มันทำงานยังไง ง่ายๆเลยครับ มันคือโมเดลแบบ Win-Win-Win ที่ทุกฝ่ายแฮปปี้หมดเลย มันจะมี 3 ตัวละครหลักๆ คือ 1. Advertiser หรือเจ้าของแบรนด์ที่อยากขายของ 2. Publisher ก็คือตัว Creator เองที่เอาของไปโปรโมทให้กับคนดูของตัวเอง และ 3. Customer หรือคนดูของเราที่ตัดสินใจซื้อของผ่านลิงก์พิเศษที่เราแปะไว้ เห็นไหมครับ ทุกคนได้ประโยชน์หมดเลย ทีนี้วิธีการจ่ายเงินของ Affiliate เนี่ย มันก็มีหลายแบบนะครับ แต่ที่ฮิตที่สุดเลยก็คือ Pay per Sale หรือ PPS อันนี้คือตรงไปตรงมามาก ขายได้ปุ๊บ ได้ค่าคอมปั๊บ นอกจากนี้ก็มีแบบอื่นอีก เช่น Pay per lead อันนี้แค่มีคนไปลงทะเบียนสมัครสมาชิก เราก็ได้เงินแล้ว หรือจะเป็น Pay per click แค่คลิกลิงก์ก็ได้เงิน แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แบบแรกคือ Pay per sale นี่แหละครับ ที่ทำเงินได้เยอะที่สุด แล้วรู้ไหมครับว่าแพลตฟอร์มไหนที่ทรงพลังที่สุดสำหรับ Affiliate Marketing คำตอบอาจจะน่าแปลกใจนิดหน่อย มันคือบล็อกครับ ดูสถิตินี้สิครับ 65%ของคนที่ทำ Affiliate เนี่ยเขาสร้าง traffic มาจากบล็อกเป็นหลักเลย เพราะอะไร ก็เพราะว่าบล็อกมันเป็นพื้นที่ที่สร้างความน่าเชื่อถือได้ดีที่สุดไงครับ พอคนเชื่อใจเราแนะนำอะไรเขาก็อยากจะลองใช้ตาม เอาล่ะครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ บนเส้นทางของครีเอเตอร์แล้วครับ เลเวลนี้คือการก้าวข้ามจากการโปรโมทของให้คนอื่น มาเป็นการสร้างแบรนด์ สร้างสินค้าของตัวเองขึ้นมาขาย แล้วคำถามคือเราจะขายอะไรได้บ้าง โอ้โห ความเป็นไปได้มันเยอะมากครับ อาจจะเป็นสินค้าดิจิตอลก็ได้นะ อย่างพวก e-book คอร์สออนไลน์ workbook หรือจะเป็นของที่จับต้องได้ไปเลยอย่าง merchandise เสื้อยืด แก้วกาแฟโปสเตอร์ หรือถ้าถนัดสายบริการก็ทำได้เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษา coaching รับงานเขียน จุดนี้แหละครับ คือจุดที่เราไม่ได้เป็นแค่ครีเอเตอร์แล้ว แต่เรากำลังจะเป็นเจ้าของธุรกิจ 1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือตัวเลขรายได้ที่บล็อกเกอร์ที่ชื่อ Adam Enfroy ทำได้ ในเวลาแค่ 2 ปีเท่านั้นนะครับ และที่น่าทึ่งคืออะไร คือรายได้ก้อนใหญ่นี้มันมาจากเลเวลนี้เลยครับ มาจากการขายสินค้าดิจิทัลกับคอร์สเรียนของเขาเองล้วนๆเลย หัวใจของเลเวลนี้มันอยู่ตรงนี้เลยครับ เมื่อเราสร้างมันขึ้นมาเอง เราก็เป็นเจ้าของมันและเราก็ได้กำไรไปเต็มๆ คือเมื่อเราสร้างมันขึ้นมาเอง เราก็เป็นเจ้าของมัน 100%และแน่นอนว่ากำไรเราก็เก็บไปเต็มๆ ไม่ต้องแบ่งใคร ซึ่งพอมาเทียบกันแล้วเนี่ย อัตรากำไรมันสูงกว่าการติดโฆษณาหรือทำ Affiliate แบบเทียบกันไม่ติดเลย และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเลเวลสุดท้าย หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดสูงสุดบนเส้นทางของครีเอเตอร์เลยก็ได้ครับ ด่านนี้คือด่านที่การสร้างรายได้เนี่ย มันไม่ได้มาจากสินค้าแล้ว แต่มันมาจากความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นที่สุด ระหว่างครีเอเตอร์กับกลุ่มแฟนคลับตัวจริง มันคือโมเดลที่เรียกว่า Membership ครับ พูดง่ายๆก็คือการให้ผู้ติดตามที่รักเราจริงๆเนี่ยจ่ายค่าสมาชิกเป็นรายเดือน เพื่อแลกกับอะไรที่มันพิเศษกว่าคนอื่น อาจจะเป็นคอนเทนต์ Exclusive สิทธิในการเข้าถึงบางอย่าง หรืออะไรก็ตามที่หาจากข้างนอกไม่ได้ แพลตฟอร์มที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง Patreon เนี่ยก็คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดของโมเดลนี้เลยครับ แล้วแพลตฟอร์มพวกนี้เขาคิดเงินยังไง จริง ๆ เขาหักไปน้อยมากนะครับ อย่าง Patreon เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 5% 8%ไปจนถึง 12%แล้วแต่ plan ที่เราเลือก นั่นหมายความว่าเงินส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยตั้งแต่ 88 ถึง 95%เนี่ยมันเข้ากระเป๋าครีเอเตอร์โดยตรงเลยครับ ทีนี้ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ครับ คือการออกแบบระดับของสมาชิก หรือที่เรียกว่า tier นี่แหละ เราสามารถสร้างแพ็กเกจที่แตกต่างกันได้เลย เพื่อให้คนที่สนับสนุนเรามากขึ้น ได้รับอะไรที่พิเศษมากขึ้นไปอีก อย่างเช่นนะ tier แรก 5 เหรียญต่อเดือน อาจจะได้ฟังพอดแคสต์ตอนพิเศษ พอขยับมาเป็น tier 10 เหรียญก็อาจจะได้ดูเบื้องหลังการทำงานเพิ่มไปด้วย แล้วถ้าเป็น tier สูงสุด 20 เหรียญก็อาจจะได้สิทธิ์เข้ามาคุยกันสดๆ ในช่วงถามตอบพิเศษประจำเดือนไปเลย แบบนี้เป็นต้นครับ พอเราเดินทางมาครบทั้ง 4 เลเวลแล้วเนี่ย จะเห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่าการสร้างรายได้ของครีเอเตอร์เนี่ย มันไม่ใช่แค่การตัดสินใจครั้งเดียวจบนะครับ แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่ต้องค่อยๆ พัฒนาปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามสถานการณ์ครีเอเตอร์คนหนึ่งอาจจะเอาทุกเลเวลมาผสมกันก็ได้ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวเลยครับ เส้นทางของแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง และสุดท้ายเมื่อได้เห็นภาพรวมของเส้นทางทั้งหมดนี้แล้ว มันก็มีคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้กลับไปคิดต่อนะครับว่า แล้วเลเวลต่อไปบนเส้นทางของครีเอเตอร์แต่ละคนจะเป็นอะไร